แม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้หมู่บ้านอย่างน้อนี่
ชื่อ บ้านดงมันค่ะตำบลหนองม่วง
ครับผม
อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับคุณแม่อย่างครับ
ชื่อว่ากันนมนดวงมาลาค่ะ
ครับคุณแม่ครับในหมู่บ้านของเฮานี่ ผลิตภัณฑ์หรือว่า อ่าของที่เฮามานำมาออกบูธมาโชว์นี่คือหยังครับ
ค่ะ เป็นงานแปรรูปผ้าค่ะ
งานแปรรูป
อ่า แปรรูปผ้าฝ้ายผ้าไหมอย่างชิ้นนี้นะคะ เป็นผ้าไหมที่ที่เขาตัดเสื้อผ้าแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ มันเหลือเขาก็เอามาเฮ็ดเป็นดอกไม้เข็มกลัดติดเสื้อ
อืม
เป็นตุงอีสานอันนี้แหละค่ะ เป็นเข็มกลัดติดเสื้อนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เข็มกลัดติดเสื้อค่ะ
ครับ
เขาก็สิขายขายเป็นออเดอร์ค่ะ pre-order นะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเข็มกลัดติดเสื้อค่ะอันที่อันนี้ก็เหลือจากเศษผ้าเนาะค่ะเขาก็มาเฮ็ดเป็นสร้อยอันละเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
อันมื้อนี้มาของค่อนข้างสิเบิดแล้วขายดีค่ะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็เป็นเน็ตติดผมนะคะเน็ตติดผมจังซี่นะคะ
อ๋อแบบนี้บ่ครับ
ค่ะ ก็เป็นผ้าฝ้ายเนาะค่ะผ้าฝ้ายเฮาไปย้อม
ครับ
ผ้าฝ้ายไปย้อมมาแล้วก็มาแปรรูปเขาเอิ้นว่าแปรรูปผ้า
ครับ
อันนี้ผ้าฝ้าย อันนี้เป็นพวงมาลัยผ้าขาวม้าค่ะ
อ๋อพวงมาลัยผ้าขาวม้า
อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ
อ๋อเนี่ย
อ๋อค่ะ เป็นของชำร่วย
โอ้เป็นของฝากอะไรนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะของฝากของที่ระลึกงานแต่งงานเกษียณงานบวชค่ะงานพิธีต่างๆค่ะ
ครับอืม ครับผม
ค่ะ แล้วก็งานจักสานชิ้นใหญ่ๆจังซี่ค่ะ อันนี้มันก็เฮ็ดคือกันค่ะ
โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ไส้มังไส้มีได้นี่เพิ่นว่าเนาะ
อันนี้อันนี้ก็ขายค่ะ อันนี้เท่าไหร่ค่ะ นี่นี่คนเฮ็ดน่ะหกพันติค่ะ
โอ้
ห้าพันค่ะ
ครับผมไส้มังไส้มีได้อพี่น้องเด้อนะครับ
อันนี้เพิ่นก็ขายค่ะ ค่ะผลิตภัณฑ์จากสานเนาะค่ะ อันนี้อันนี้ก็เป็นเส้นสายลายผ้าค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ให้ผู้เพิ่นเพิ่นเก่งค่ะเพิ่นพรีเซนต์ได้ค่ะ
ครับ คุณแม่ขอไม้นะครับ ไม้
ค่ะค่ะ เอาอันนั้นอันนี้แล้วเก่ง อันนี้ก็เก่งคือกันค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็น
เพราะว่าในอำเภอบรบือนี่สิมีอยู่เจ้าเดียวนี่
อ๋อบอกครับ
ที่ที่เฮ็ดแบบนี้ค่ะ
บ้านดงมันนี่เก่งในเรื่องผ้าบ่แม่
งานฝีมือค่ะ
แม่นครับ
งานฝีมือ
เป็น
ใช่
โอ
เป็นเกี่ยว
้ครับ
ก็การทอผ้า
กับงานฝีมือเกี่ยวกับการ
ครับ
เก็บขิดครับ อันนี้จะเป็นการเก็บขิดแล้วอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
เกี่ยวกับลายลายลายหมอนขิดครับนี่อันนี้จะเป็นประเภทลายหมอนขิดครับ
ครับ อืม
นี่ ประเภทลายหมอนขิด
อันนี้เฮาว่าเฮาเฮ็ดมาจากอีหยัง
เฮ็ดจากฝ้ายครับนี่
จากฝ้ายบ่
ฝ่ายฝ่ายแท้ๆเลยฝ่ายเข็นนี่
นี่ครับนี่
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
นี่ครับ
ปกติแล้วมันสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่
อันนี้จะเป็นตัวอย่างครับ
แม่นค่ะ
อันนี้อันนี้เอาออกจากต้นมันครับ
จากต้น
จากต้น
เขามา
ครับ
มาเลยแล้วก็มาอิ้วมามีกรรมวิธี
อิวเขาเจ้าเอิ้นอิว
ครับ
การเฮ็ดออกมาให้ได้เป็นเส้นฝ้าย
ครับ
ครับผม แล้วก็
แต่ก็ย้อมสีเนาะ
อันนี้จะเป็นเป็นนั่นไหมประดิษฐ์ครับ
ไม้ประดิษฐ์
แต่ว่าเราย้อมสีเราจะเป็นแบบนี้ครับย้อมครามแล้วก็อ่าแล้วก็เป็นย้อมคังย้อมคำคังก็จะเป็นสีนี้ครับนี่
ครับ ครับ อื
อันนี้ใบละสี่ร้อยคนนี้ค่ะ
ม
ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นประเภทผ้าที่ที่เป็นการเก็บขีดครับ
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นฝ้ายครับ อันนี้จะเป็นประเภทฝ้าย
อืม
อันนี้จะเป็นประเภทด้าย
ครับ
มีสองอย่างนี่ครับ หลากหลายสีให้เลือกชมครับครับผม
ครับ
อันนี้จะเป็นผ้าในอุดมคติเกี่ยวกับความเชื่อ
ครับ
ของโบราณเกี่ยวกับงานบุญผะเหวดครับ
ครับ
เกี่ยวกับบุญผะเหวด
ขยายความนิดนึงครับในเรื่องจั่งใด
อ่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับธงครับ อันนี้เขาจะเอิ้นว่าธงธงพระผะเหวดแล้วเกี่ยวกับแบบว่าเราจะทอให้กับผู้ผู้ล่วงลับไป
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
แล้วที่นี่เพิ่นก็จะเอาไปเป็นพุทธบูชาอยู่วัด
ครับ
ถวายอยู่วัดแล้วก็แขวนยามบุญผะเหวดแหน่
ครับ
แล้วก็จะมีรูปลายต่างๆ ก็จะเป็นรูปรูปในอุดมคติเกี่ยวกับความเชื่อล่ะครับนี่แหละครับ
ครับ
เกี่ยวกับเป็นปราสาทแหน่เป็นรูปสิงห์รูปคนรูปนกยูงแล้วก็รูปม้าแล้วก็รูปช้างรูปช้าง
ครับ อื ม
อันนี้ก็จะเป็นปราสาทลายปราสาทลาย
ครับ
อันนี้ครับนี่แหละครับมีมีประมาณนี้แหละครับ
นี่คืองานผ้าเนาะ
ของ ครับครับ
นะครับผมแล้วให้เพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ยเพิ่นอยาก
ครับผม
อ่าสั่งหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมนี่มีช่องทางติดต่อบ่
ครับ อ๋อมีครับผม
ช่องทางติดต่อขอหน่อยครับ
กับ Facebook ของผมกับสนพลผุยวคอครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็อีกเฟซหนึ่งก็จะเป็นวัฒนธรรมดงมันกลุ่มวัฒนธรรมบ้านดงมันครับ
อ๋อเขาว่าสามารถเข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะ
ครับ เข้าไปเบิ่งได้เลยครับเพราะว่า
แล้วสามารถ
ครับ
ที่จะส่งออนไลน์ได้บ่ครับ
ครับผมสามารถสั่งออนออนไลน์ก็ได้ครับผมครับก็จะมีช่องทางช่องทางนี่แหละครับแล้วก็
ครับผม ครับ
ผู้ใดสนใจเพิ่นก็ทักไปในเฟซเลยครับทักไปในเพจเฟซผมนี่แหละครับแล้วก็เราก็จะมีผ้าให้เลือกเบิ่งว่าสนใจแบบใดแล้วก็มักประเภทใดประเภทหมอนขิดบ่หรือว่าเป็นประเภทผ้าเบี่ยงหรือว่าเป็นงานประดับจั่งซี้ล่ะครับนี่เป็นงานพวกประเภทประดับ
ครับ ครับ ครับผม ถ้าที่อยากมาเยี่ยมชมเนี่ยครับสามารถติดต่อได้ทางใด
ติดต่อจากเฟซผมก็ได้ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ติดต่อบ้านดงมันครับ
บ้านดงมันเนาะ
นี่แหละครับบ้านดงมันหมู่หกตำบลหนองม่วงอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
นี่คือของดีครับพี่น้องเป็นงานฝีมือของหมู่บ้านดงมันครับในเรื่องของการถักทอนี่นะครับเป็นงานฝีมือแม่นเฮ็ดได้แม่นบ่
ครับ ครับ handmade ครับ
บ่แม่นธรรมดาเอ้ย handmade
handmade ทุกอันครับ <laughs> แล้วแต่ละลายก็แต่ละลายก็ไม่ไม่เหมือนกัน
<laughs> บ่แม่นธรรมดาครับ นี่ บ่มือกันนะครับ
ครับ บ่คือกัน
ครับคันพี่น้องสนใจนะครับผมเบิ่งแล้วสามารถติดต่อผ่านทางบ้านดงมันได้นะครับผมสามารถอ่าเพิ่นก็สามารถที่จะส่งได้
ครับ ครับ ส่งได้ครับส่งออกได้
นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ